ในนามของกัมพูชาประชาชนคนหนึ่งก็ขอแสดงความเสียใจมากนะที่ทหารไทยไปทำร้ายนะประเทศกัมพูชาปราสาทเป็นของกัมพูชาทั่วโลกเขาก็ยอมรับเขาก็รู้เขาก็ทราบว่าเป็นของกัมพูชาแล้วทำไมอยากได้ สิ่งที่คุณทำแบบนี้คุณสะใจใช่ไหมประชาชนกัมพูชาทั้งหลายบางคนก็เสียชีวิต บางคนก็คำพร่า พ่อแม่ของลูกเขาต้องลาจากไป ดูดิ คนเป็นล้านคนนะที่เขาหลบจากสงคราม ที่เขาหนีจากบ้านเมืองของเขา มาอยู่อาศัยในป่า เพราะว่าทหารไทยเป็นคนทำร้าย ดู เขาอดอยากเขาลำบากมากนี่คือความสะใจของพวกแกใช่ไหม กูจะถามจริงๆเธอมีจิตใจเป็นมนุษย์หรือเปล่า หยุดได้แล้วหยุดได้แล้วสงสารคนในโลกเดียวกัน มันไม่อยากอยากได้แต่ความชนะอย่างเดียวคือมันไม่ได้ มันต้องดูด้วยว่าเขาเวทนาถึงไหน Thailand is attacked to Cambodia first on twenty-seven July two thousand twenty-five at three fifteen p m. Thai Army used to jet.
กับสบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบอร์สุขุสุคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เส้นเก่าเส้นเคยนะครับผมฝากพี่ๆนะครับทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับผมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมหนุ่มเขมรนะครับอัดคลิปทั้งน้ำตานะครับหาว่าประเทศไทยไปรังแกเขมรนะครับไปทำร้ายเขมร นะครับผมแล้วก็ พูดบอกว่าปราสาทเป็นของเขมรแต่คนไทยอยากได้ นะครับแล้วก็คนทั่วโลกยอมรับว่าตรงนั้นเป็นที่ของเขมรแต่คนไทยอยากได้นะครับไปแย่งชิงเอา นะครับผม แล้วก็มีเขาก็พูดเกี่ยวกับที่แบบว่ามี ผู้เสียชีวิตนะครับ คนประเทศเขาเสียชีวิตนะครับเกี่ยวกับการปะทะนะครับแล้วก็ได้ อพยพ นะครับจากบ้านเกิด โอ้โห มันก็ไม่ต่างกันหรอกครับ ทางประเทศไทยก็มีเหมือนกันนะมีเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีน้อยนะครับผู้เสียชีวิตบาดเจ็บนะครับมีแต่ก็มีน้อยนะครับแล้วก็เรื่องที่ว่าประเทศไทยอยากได้นะครับเมื่อก่อนประเทศไทยก็ไม่ได้ เท่าที่บารัมติดตามข่าวมาเนาะ ทางประเทศไทยก็ไม่เคยไปวุ่นวาย มีแต่ทางเขมร อยากได้ นะครับ แล้วก็รุกล้ำที่ของประเทศไทยนะครับ พอเกิดปัญหาเกิดการปะทะขึ้นมา ก็มาหาว่าประเทศไทยรังแก มาหาว่าประเทศไทยอยากได้ที่ดินอยากได้ปราสาทของกัมพูชาของเขมรเนาะ แล้วสมัยก่อนมันเป็นของใครกันแน่ ชาวเขมรนะรู้ดี เขมรรู้ดีที่สุดว่าเป็นของใคร แล้วก็เขมรรู้ดีที่สุดว่าใครเป็นคนเริ่ม ใครเป็นคนทำก่อน แต่พอทางพี่น้องชาวไทยนะครับ เอาจริงสู้ จะเอาแผ่นดินของตัวเองกลับมา กลับมาหาว่าประเทศไทยไปรังแก แบบนี้มันก็ไม่ถูก ควรที่จะไตร่ตรอง ควรที่จะคิดดีๆนะครับ ใครเป็นคนเริ่ม ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เจ้านายของคุณ อยู่ที่รัฐบาลของคุณนะ เลิกคิดว่าทางประเทศไทยนะครับ ไปรังแกนะ เลิกคิด เพราะว่าจุดเริ่มต้น ไม่ใช่คนไทยเริ่มต้น คือทางเขมรเริ่ม ยุแยงตลอด ปะทะคารมตลอด ใส่อารมณ์ตลอด เมื่อเจอลาดตระเวนต่างๆ นะ คือทางเขมรแบบ อื้อหือ จัดมาก เมื่อเจอของจริงเข้าไป ก็หาว่ารังแก หาว่าใช้ความรุนแรงนะครับ คืองงมาก งงกับนิสัยของคนเขมรมาก งงจริงๆ ทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ด้วย อยากได้ที่ของคนอื่นไม่พอ แต่พอเขาเอากลับ หาว่าเขาไปรังแก หาว่าเขาไปลุกล้ำ หาว่าเขาไปอยากได้ของเขมร คือจริงๆอ่ะ ของเขมรอ่ะ ไม่มี ไม่มีใครอยากได้หรอก ไม่มีอะไรที่แบบน่าอยากได้อ่ะ นะ ไม่มีอะไรน่าอยากได้อ่ะ แต่ที่เขาอยากได้ก็คือเขาอยากได้เป็น อ่า ของเขา ตอนที่เป็นของเขาอ่ะ เขาอยากได้คืนมา ซึ่งทางเขมรเอาไป เนาะ ทางเขมรเอาไป แล้วเขาอยากได้ตัวนั้นกลับคืนมา เป็นของเขาเหมือนเดิม แต่ทางเขมรก็ไม่พอใจ แล้วสุดท้ายก็มาหาว่าประเทศไทยไปรังแก ไปลุกล้ำเอาไปอยากได้ อ่า มรดก หา อ่า ไปอยากได้ปราสงปราสาทอันนั้นอันนี้ ต้องคิดดีๆว่าอันนั้นมันเป็นของใคร ถ้ามันเป็นของเขา เขาก็อยากได้คืน ถ้ามันไม่ใช่ของเขา คือบารอมเชื่อเลยว่า ถ้ามันไม่ใช่ของประเทศไทยนะ ไม่มีทางนะครับ ประเทศไทยเขาจะไปเอาแบบนั้น เชื่อว่าคนไทยก็พี่น้องชาวไทยอ่ะ เขาก็ไม่ได้อันนั้นขนาดนั้นหรอก นะครับ เพราะว่าที่ดินเขาก็เยอะแยะ เขาแค่อยากได้ส่วนที่เป็นของเขากลับคืนมาแค่นั้น นะครับตรงที่พวกคุณเอาไปนะตรงที่อ่า ที่ชาวเขมรอ้างอยู่ตอนนี้ว่าเป็นของเขมรเป็นของเขมรน่ะ นั่นแหละเขาอยากได้ตรงนั้นแหละคืนมานะครับซึ่งตรงนั้นมันก็เป็นของเขาอยู่แล้ว ในเมื่อก่อน แล้วก็มี ปราสาทอะไรนะบาลัมก็จำไม่ได้ซึ่งบาลัมก็ไปเห็นเพจเพจหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนมันเป็นมันร้างหมดแล้วนะครับ มีป่าไม้ปกคลุมเต็มหมด แล้วก็พี่น้องชาวไทยก็ได้ระดมกันได้ช่วยกันนะครับ ไปถากถางนะครับ ถากถางเถาวัลย์ถากถางต้นไม้ออกนะครับแล้วก็ทำเป็นที่ท่องเที่ยวให้คนได้เข้าไปดูไปชม นะครับแต่สุดท้ายเขมรก็ หาว่าเป็นของตัวเองอีกเอ้า แล้วมันคืออะไรล่ะ แล้วมันคืออะไร ฮะแล้วมันคืออะไรครับแต่พอพี่น้องชาวไทยไม่ยอมก็หาว่า เขาลุกล้ำเขาอยากได้ของตัวเองของเขมร อันที่จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นมรดกอ่ะ เป็นของประเทศไทยหมด นะเป็นของคนไทยหมด ซึ่งบาลัมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขมรเขาไปคิดได้ยังไงว่าเป็นของเขา ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่เขมร กู่เรื่องขึ้นมา เนาะกู่เรื่องขึ้นมาแล้วก็ แบบ จะว่ายังไงล่ะ เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น ตัวเองลุกล้ำไปหาว่าคนอื่นลุกล้ำ โอ้โห คบไม่ได้จริงๆ เป็นทำไมบาลัมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นนิสัยอย่างนี้ด้วย เนาะยิ่งพูดก็ยิ่งขึ้นพี่ๆอันนี้คือพูดตรงๆเลยนะยิ่งพูดก็ยิ่งขึ้นยิ่งพูดก็ยิ่งโมโห นะกับ คนแบบนี้นะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยนะครับสู้ๆนะครับเอา กลับคืนมาให้ได้นะครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆที่รับชมคลิปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ